สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานระบบยื่นความจำนงจัดหาที่เรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรีค่ะ ก่อนอื่นผู้สมัครจะต้องเตรียมเอกสารในการสมัครดังต่อไปนี้ 1. ภาพถ่ายชุดนักเรียนขนาด 1.5 นิ้ว 2. เอกสารปพ.1 ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของการสมัครในระบบยื่นความจำนงจัดหาที่เรียนนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ได้แก่ สมัครเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และสมัครเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ทั้ง 2 ส่วนนี้นะคะจะมีการกรอกข้อมูลที่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะสาธิตการสมัครเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอที่หน้านี้นะคะ เป็นการเลือกสัญชาติของท่านนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นคนไทยและก็คนต่างชาติ ในส่วนนี้นะคะจะแตกต่างกันตรงที่รหัสขึ้นต้นของเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกเลือกไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอที่หน้านี้นะคะ เป็นการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลย ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องกรอกให้ถูกต้องนะคะ เมื่อกรอกถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากดตรวจสอบข้อมูลค่ะ ก็จะขึ้นว่าเรายังไม่เคยสมัครนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าโอเคค่ะ ในส่วนของข้อมูลที่กรอกนั้นจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนเอง ได้แก่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เชื้อชาติ สัญชาติ และศาสนาค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่อยู่ปัจจุบันค่ะ พร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากในการติดต่อค่ะ ต้องกรอกให้ถูกต้องนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นส่วนของการเลือกโรงเรียนนะคะ ให้เลือกโรงเรียนที่ต้องการนะคะ พร้อมกรอกเหตุผล จากนั้นนะคะ ให้แนบเอกสารที่แจ้งไปให้เตรียมไว้ข้างต้นนะคะ ได้แก่รูปภาพปพ.1 ด้านหน้าและปพ.1 ด้านหลังค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่ายื่นความจำนงค่ะ ระบบนะคะก็จะมีข้อความนะคะแจ้งขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนนะคะอ่านข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วกดยืนยันค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าหลักเหมือนเดิมค่ะ หากต้องการนะคะแก้ไขข้อมูลนะคะ ให้เข้ามาที่ตรวจสอบแก้ไขข้อมูลนักเรียนที่สมัครเรียนค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็แก้ไขข้อมูลได้เลยค่ะ หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดบันทึกข้อมูลค่ะ ทางเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี จะจัดสรรที่เรียนให้ทุกท่านตามความเหมาะสม โปรดติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานนทบุรี ขอบคุณค่ะ